เรียนผู้เข้าร่วมฟังการสัมมนาทุกท่าน ดิฉันนางสาวมนฤดี โพประดิษฐ์ นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพร ขอรายงานผลงานวิจัยเรื่อง การปรับปรุงพันธุ์กบนาเพื่อเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตโดยวิธีการคัดเลือกภายในครอบครัว กบนาถือเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูง มีไขมันต่ำ โดยมีรายงานว่าส่วนน่องของกบมีโปรตีนสูงถึง 83% และมีไขมัน 5.8% ของน้ำหนักแห้ง ถือว่าเป็นสัตว์น้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยแหล่งเลี้ยงกบที่มีความสำคัญของประเทศไทยอยู่บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือ สำหรับปัญหาของการเลี้ยงกบ เกษตรกรผู้เลี้ยงกบจะพบปัญหาเรื่องกบมีการเจริญเติบโตช้า และเรื่องโรค สำหรับกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำ ได้มีแนวคิดในการปรับปรุงพันธุ์กบนา เพื่อให้มีการเจริญเติบโตที่สูงขึ้น และใช้ในการกระจายพันธุ์สู่เกษตรกร โดยการศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของกบนาที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีการคัดเลือกภายในครอบครัวในแต่ละรุ่น และประเมินค่าทางพันธุกรรม ในลักษณะการเจริญเติบโตของกบนาที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์จำนวน 2 รุ่น สำหรับวิธีการศึกษานะคะ ประชากรพื้นฐานที่ใช้ในงานศึกษาครั้งนี้ ใช้กบนาจากจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากสุชาติและคณะ 2559 ได้รายงานไว้ จากการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของกบนา 5 แหล่งพบว่ากบนาจากจังหวัดเพชรบุรีมีการเจริญเติบโตสูงที่สุด งานวิจัยเรื่องนี้จึงนำกบนาจากจังหวัดเพชรบุรีมาเป็นประชากรพื้นฐาน เพื่อผลิตประชากรรุ่นพ่อแม่ โดยนำประชากรรุ่นพื้นฐานมาจับคู่ผสมพันธุ์ในบ่อซีเมนต์ขนาด 1.5 คูณ 2 เมตร จำนวน 20 บ่อ อนุบาลลูกกบนาแบบแยกครอบครัวจนมีอายุครบ 6 สัปดาห์ จึงปรับความหนาแน่น โดยสุ่มกบนาเลี้ยง 100 ตัวต่อบ่อ คิดเป็นความหนาแน่นประมาณ 34 ตัวต่อตารางเมตร เลี้ยงกบโดยให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปปริมาณโปรตีนไม่ต่ำกว่า 30% และเก็บข้อมูลความยาวและน้ำหนักทุก 4 สัปดาห์จนมีอายุครบ 22 สัปดาห์ เมื่อกบนาอายุครบ 22 สัปดาห์จึงนำมาชั่งน้ำหนักและวัดความยาวเพื่อใช้ในการคัดเลือก โดยแบ่งกบนาอายุ 22 สัปดาห์เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มคัดเลือกและกลุ่มควบคุม สำหรับกลุ่มคัดเลือกจะคัดเลือกกบนาที่มีน้ำหนักมากที่สุด 5 คู่ต่อครอบครัว และกลุ่มควบคุมจะสุ่มกบนา 4 คู่ต่อครอบครัว จะมีปริมาณของกบนากลุ่มคัดเลือกทั้งหมด 200 ตัว และกลุ่มควบคุม 160 ตัว นำกบนากลุ่มคัดเลือกไปเลี้ยงต่อเพื่อให้สมบูรณ์เพศในถังไฟเบอร์กลาสขนาด 1 คูณ 0.75 เมตร โดยแต่ละครอบครัวประกอบด้วยเพศผู้ 1 ถัง และเพศเมีย 1 ถัง ถังละ 5 ตัว สำหรับกลุ่มควบคุมจะนำไปเลี้ยงต่อในบ่อซีเมนต์ขนาด 1.5 คูณ 2 เมตร จำนวน 2 บ่อ บ่อละ 80 ตัว อันนี้เป็นลักษณะของบ่อไฟเบอร์กลาสที่ใช้ในการเลี้ยงกลุ่มคัดเลือก และบ่อซีเมนต์ที่ใช้ในการเลี้ยงกลุ่มควบคุมค่ะ เมื่อกบนาทั้งสองกลุ่มพร้อมผสมพันธุ์วางไข่ จะนำมาเพาะ พันธุ์นะคะเพื่อผลิตรุ่นที่1นะคะ โดยกลุ่มคัดเลือก จะคัดเลือกกบนาที่มีน้ำหนักมากที่สุดที่พร้อมผสมพันธุ์นะคะนำมาผสมแบบสลับกันระหว่างครอบครัว เพาะพันธุ์ถังละ1คู่ การจับคู่ผสมพันธุ์จะใช้เพศเมียของครอบครัวที่1ผสมพันธุ์กับเพศผู้ของครอบครัวที่2เพศเมียของครอบครัวที่2ผสมพันธุ์กับเพศผู้ของครอบครัวที่3สลับอย่างนี้ไปจนครบ20ครอบครัวค่ะ สำหรับกลุ่มควบคุม จะเพาะพันธุ์แบบหมู่นะคะ โดยจะเพาะพันธุ์ในบ่อซีเมนต์ขนาด2คูณ5เมตรจำนวน2บ่อบ่อละ10คู่ อันนี้จะเป็นลักษณะการเพาะพันธุ์กบนะคะ เมื่อพ่อแม่พันธุ์ ผสมพันธุ์และวางไข่แล้วจึงแยกพ่อแม่พันธุ์กบออกไปนะคะ และดำเนินการอนุบาลและเลี้ยงลูกกบนาทั้งสองกลุ่มเหมือนรุ่นพ่อแม่ โดยจะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ขนาด 1.5 คูณ 2 เมตร และเมื่อครบ 6 สัปดาห์จึงปรับความหนาแน่น และเลี้ยงต่อไปจนครบ 22 สัปดาห์ เมื่อประชากรกบนารุ่นที่ 1 อายุครบ 22 สัปดาห์จึงนำมาชั่งน้ำหนักและวัดความยาวเพื่อใช้ข้อมูลในการคัดเลือก <coughs> โดยกลุ่มคัดเลือกนะคะจะคัดเลือกกบนาที่มีน้ำหนักมากที่สุด 5 คู่ต่อครอบครัวสำหรับกลุ่มควบคุมจะมีทั้งหมด 2 กลุ่ม โดยจะสุ่มมา กลุ่มละ 40 คู่ นำกบนาทั้งสองกลุ่มนะคะมาเลี้ยงให้พร้อมผสมพันธุ์วางไข่เช่นเดียวกับในรุ่นพ่อแม่ค่ะ <coughs> เมื่อกบนารุ่นที่ 1 พร้อมผสมพันธุ์วางไข่นะคะ ก็จะนำมาเพาะพันธุ์แบบสลับครอบครัวเพื่อผลิตรุ่นที่ 2 โดยการจับคู่ผสมพันธุ์ในรุ่นที่ 2 ก็จะมีการสลับครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราได้ลูกกบมาก็จะเลี้ยงกบนาจนมีอายุครบ 22 สัปดาห์ การวิเคราะห์ข้อมูลจะเปรียบเทียบการเจริญเติบโตในแต่ละรุ่น โดยความยาว น้ำหนัก น้ำหนักเพิ่มต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบแบบกลุ่ม Independent Sample T-test โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่ระดับความเชื่อมั่น 95% น้ำหนักเพิ่มต่อวันคำนวณจากน้ำหนักสุดท้ายลบด้วยน้ำหนักเริ่มต้นหารด้วยระยะเวลาการทดลอง อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะคำนวณจากค่าลอนของน้ำหนักสุดท้ายลบด้วยค่าลอนของน้ำหนักเริ่มต้นหารด้วยระยะเวลาการทดลอง สำหรับการประมาณค่าทางพันธุกรรมจะมีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ได้แก่การ ประมาณค่าการตอบสนองของการคัดเลือก ค่าความแตกต่างของการคัดเลือก และค่าอัตราพันธุกรรม ค่าตอบสนองของการคัดเลือกนะคะ เป็นความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยในประชากรรุ่นที่คัดเลือกกับประชากรรุ่นพ่อแม่ ซึ่งในงานวิจัยเรื่องนี้จะนำค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุมมาใช้ในการปรับความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมในแต่ละรุ่นค่ะ ค่าความแตกต่างของการคัดเลือก เป็นค่าความแตกต่างของค่าเฉลี่ยของประชากรที่คัดเลือกเป็นพ่อแม่พันธุ์ กับค่าเฉลี่ยของประชากรในครอบครัว สำหรับค่าอัตราพันธุกรรม งานวิจัยครั้งนี้นะคะจะประเมินค่าอัตราพันธุกรรม 2 แบบนะคะ โดยการประเมินจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว โดยการประเมินค่า intraclass correlation และการประเมินจากค่าการตอบสนองของการคัดเลือก ซึ่งเป็นการคัดเลือกโดยดูลักษณะภายในครอบครัว สำหรับการประเมินจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว โดยการประเมินค่า intraclass correlation จะดำเนินการในคำนวณได้จากประชากรรุ่นพ่อแม่นะคะ โดยประเมินจากสัดส่วนของวาเรียนระหว่างครอบครัว กับผลรวมของวาเรียนระหว่างครอบครัวและภายในครอบครัว โดยการวิเคราะห์ one way analysis of variance และจากสมการ h กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ 2t สำหรับการประเมินจากการตอบสนองของการคัดเลือก ซึ่งเป็นการคัดเลือกโดยดูภายในครอบครัว จะคำนวณค่าอัตราพันธุกรรมของประชากรทั้งหมด จากอัตราพันธุกรรมจากการคัดเลือกโดยดูลักษณะภายในครอบครัว ที่ประเมินจากสัดส่วนระหว่างค่าการตอบสนองของการคัดเลือกทั้งหมด กับความแตกต่างของการคัดเลือกทั้งหมดในการคัดเลือก 2 รุ่น ประกอบกับข้อมูลค่าความสัมพันธ์ของการผสมพันธุ์ ซึ่งในกรณีนี้ครอบครัวเป็นแบบ full sib มีค่าเท่ากับ 0.5 และข้อมูลค่าสหสัมพันธ์ของลักษณะที่ปรากฏภายในครอบครัว สำหรับผลการศึกษาเพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโต พบว่าประชากรรุ่นที่ 1 กลุ่มคัดเลือก มีความยาว น้ำหนัก น้ำหนักเพิ่มต่อวัน และอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ ที่สูงกว่ากลุ่มควบคุม และแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เช่นเดียวกับรุ่นที่ 2 ซึ่งพบว่ามีการเจริญเติบโต ที่สูงกว่ากลุ่มควบคุม และมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเช่นเดียวกัน สำหรับความแตกต่างของความยาวและน้ำหนักของกบนาระหว่างกลุ่มคัดเลือกและกลุ่มควบคุมในแต่ละรุ่น พบว่า ในส่วนของความยาวนะคะ ในรุ่นที่ 1 กลุ่มคัดเลือกมีความยาว มากกว่ากลุ่มควบคุมคิดเป็น 3.10% และในรุ่นที่ 2 คิดเป็น 7.14% สำหรับข้อมูลด้านน้ำหนักพบว่า กบนากลุ่มคัดเลือกมีน้ำหนักมากกว่ากบนากลุ่มควบคุมในรุ่นที่ 1 คิดเป็น 13.18% และคิดเป็น 46.74% ในรุ่นที่ 2 สำหรับผลการประเมินค่าทางพันธุกรรมพบว่า ค่าการตอบสนองของการคัดเลือกในกบนารุ่นที่ 1 มีค่าการตอบสนองของการคัดเลือกโดยความยาวเท่ากับ 0.32 และโดยน้ำหนักเท่ากับ 18.94 ในรุ่นที่ 2 มีค่าการตอบสนองของการคัดเลือกโดยความยาวเท่ากับ 0.42 และโดยน้ำหนักเท่ากับ 47.38 สำหรับค่าความแตกต่างของการคัดเลือกในรุ่นพ่อแม่ พบว่ามีความแตกต่างของการคัดเลือกโดยความยาวเท่ากับ 0.16 และน้ำหนักเท่ากับ 10.28 ในรุ่นที่ 1 มีความแตกต่างของการคัดเลือกโดยความยาวเท่ากับ 0.95 และโดยน้ำหนักเท่ากับ 69.65 ในรุ่นที่ 2 มีความแตกต่างของการคัดเลือกโดยความยาวเท่ากับ 0.99 และน้ำหนักเท่ากับ 68.33 สำหรับค่าอัตราพันธุกรรม พบว่าค่าอัตราพันธุกรรมที่ประเมินจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว หลังจากปรับปรุงพันธุ์ไปได้ทั้งหมด 2 รุ่น มีค่าความยาวมีอัตราพันธุกรรมเท่ากับ 0.106 และน้ำหนักเท่ากับ 0.021 สำหรับค่าอัตราพันธุกรรมที่คำนวณจากค่าการตอบสนองของการคัดเลือกโดยความยาวพบว่า หลังจากปรับปรุงพันธุ์ไปแล้ว 2 รุ่น มีค่าอัตราพันธุกรรมโดยความยาวเท่ากับ 0.51 และโดยน้ำหนักเท่ากับ 0.149 สรุปและวิจารณ์ผลนะคะ กบนากลุ่มคัดเลือกมีการเจริญเติบโตมากกว่ากบนากลุ่มควบคุมในรุ่นเดียวกัน และกบนากลุ่มคัดเลือกมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นในทุกรุ่น โดยในรุ่นที่ 1 กบนากลุ่มคัดเลือกมีน้ำหนักมากกว่ากบนากลุ่มควบคุมคิดเป็น 13.18% และในรุ่นที่ 2 คิดเป็น 46.74% สำหรับผลจากการปรับปรุงพันธุ์กบนาในครั้งนี้นะคะ ให้ผลที่สอดคล้องกับการปรับปรุงพันธุ์ปลานิลและปลานิลแดง โดยในสำหรับปลานิลสุภัตราและมะลิวัลย์ 2535 ได้ดำเนินการคัดเลือกปลานิลโดยดูลักษณะภายในครอบครัวจำนวน 3 รุ่น พบว่าปลานิลมีน้ำหนักเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 21% ประชุมและคณะ 2556 ได้ปรับปรุงพันธุ์ปลานิลจิตรลดา โดยดูลักษณะภายในครอบครัวจำนวน 2 รุ่น พบว่าปลานิลกลุ่มคัดเลือกมีความยาวและน้ำหนักเฉลี่ยมากกว่ากลุ่มควบคุม คิดเป็นร้อยละ 11.82 และ 28.23% สำหรับในปลานิลแดงนะคะ มีรายงานไว้โดยศรีจัญญาและคณะ 2555 ได้ปรับปรุงพันธุ์ปลานิลแดงสายพันธุ์อุตรดิตถ์จำนวน 2 รุ่น พบว่าปลานิลแดงกลุ่มคัดเลือกมีความยาวและน้ำหนักเฉลี่ยมากกว่ากลุ่มควบคุมคิดเป็น 5.6 และ 14.68% สำหรับค่าอัตราพันธุกรรมที่ประเมินในครั้งนี้พบว่ามีค่าอยู่ในระดับสูง โดย สำหรับความยาวนะคะมีค่าอัตราพันธุกรรมอยู่ 0.351 และโดยน้ำหนักมีค่าเท่ากับ 0.419 แสดงให้เห็นว่าการเจริญเติบโตของกบนาเป็นผลมาจากการกำหนดโดยพันธุกรรมของยีนแบบบวกสะสม ซึ่งจะสามารถส่งผ่านไปสู่ประชากรรุ่นต่อๆไปได้ ดังนั้นหากคัดเลือกกบนาที่มีการเจริญเติบโตดีมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ลูกที่ผลิตได้ย่อมมีลักษณะการเจริญเติบโตดีใกล้เคียงกับรุ่นพ่อแม่ด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำทุกท่าน ที่เป็นแรงสำคัญในการเก็บรวบรวมข้อมูล ขอขอบคุณดร.ศรีจันยาสุขมโนมนที่ให้คำแนะนำในการวิเคราะห์ข้อมูล และขอขอบคุณคณะกรรมการวิชาการของกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำที่ให้คำแนะนำในการแก้ไขรายงานให้มีความถูกต้องจนสำเร็จลุล่วง ขอจบการนำเสนอค่ะ